นิเวศสตาร์ทอัพในประเทศไทย เราทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ของไทยเอง พอเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็ประกาศบอกว่าเราอยากให้เป็นภาพกรุงเทพด้วย กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่คนมาทีไรก็จะมาเที่ยวจะพูดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งแรก ที่ไม่ใช่เรื่องวัดวาอารามนั่นก็คืออาหาร สตรีทฟู้ดแต่มันไม่ใช่แค่นั้นอีกการที่จะได้อาหารแบบนั้นมา มันเป็นทั้งซอฟต์พาวเวอร์ทั้งวัฒนธรรม แต่ในขณะเดียวกันมันเป็นเรื่องของ supply chain เรื่องเทคโนโลยีที่ตามมาด้วย นี่คือหัวใจสำคัญของ Space F
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติยังพร้อมสร้างกรุงเทพให้เป็น Food Tech Silicon Valley ด้วยการส่งเสริมสตาร์ทอัพด้านเกษตรและอาหารของไทยให้เป็นกำลังหลักร่วมกับอีกหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะอาหารเป็นปัจจัย 4 ของมนุษย์ เมื่อหิวก็ต้องนึกถึงอาหารและพร้อมรับประทานค่ะ
เราจะเห็นภาพใหญ่ของความเป็น Food Tech Silicon Valley หน้าตาที่จะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรม สร้างมูลค่าเพิ่มอุตสาหกรรมของไทยยังไงบ้าง
ที่เมื่อกี้ผมบอกมี 4 ส่วน ส่วนแรกคือเรามีบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านอาหาร คงไม่ใช่แค่เรื่องของ aquaculture อย่างเดียว มีเรื่องของพืช มีเรื่องของสัตว์นะครับ มีเรื่องของการทำ novel food ไม่ว่าจะเป็น plant based ทุกอย่างในสิ่งที่เราคุยกันมาเนี่ย เรามี supply chain อยู่ในเมืองไทย รอบๆกรุงเทพมหานครก็ใช่ หรือแม้แต่การที่เราพูดถึงเทรนด์ที่พูดถึงสิ่งที่เรียกว่า urban farming หรือ precision farming เมืองไทยก็มีกระบวนการเหล่านี้ทำเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก farm to table ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้ว เมืองสามารถเป็นตัวคนจักรขับเคลื่อนด้านอาหารได้ อันนี้คือโอกาสนะครับ บริษัทใหญ่ของไทยที่เป็นบริษัทด้านอาหาร ถือว่าเป็นระดับโลก มีอยู่ที่นี่ นี่คือการที่เราสร้างให้เขาดึงดูดว่ามาที่นี่เจอคนพวกนี้ กลุ่มที่ 2 ก็คือตัวมหาวิทยาลัยที่ทำเรื่องของ food ที่ทำเรื่องของ ตัวการแปรรูปอาหารก็มีเยอะขึ้น มีผู้ประกอบการหันมาทำสิ่งที่เรียกว่า Deep Tech Startup ถ้าเราไม่ทำ Startup รุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ในที่สุดแล้วมันจะไม่มี การไหลเวียนของเงินลงทุน สุดท้ายตัวที่ 4 ก็คือมี VC แบบ Aquaculture เนี่ยแหละที่เข้ามา Aquaventure ก็จะทำหน้าที่ในการส่งเสริมการลงทุนด้าน เกษตร ในน้ำเป็นหลัก แต่ว่ามันก็จะมีส่วนอื่นอีก บางคนอาจจะทำเรื่องพืช บางคนอาจจะทำเรื่องสัตว์บกพวกนี้ในอนาคตมันก็จะกลายเป็นวงจรครบวงจรเลย
เมื่อกองทุนยักษ์ใหญ่เข้ามาร่วมลงทุนกับผู้ประกอบการสตาร์ทอัพด้านเกษตร จะยกระดับเกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการเพาะปลูกวัตถุดิบอาหารไทย มีเรื่องดีๆแบบนี้ ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะค่ะ ติดตามชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักข่าวไทย อสมท วันนี้ดิฉันคณิษฐา อมรเมธวรินทร์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ